เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที นายวิศวะ ศศิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในกิจกรรม โครงการน้ำพระทัย พระราชทาน สู่ภูมิภาค เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นางศรีพันธ์ ศศิสมิท นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า เนื่องในโอกาสที่โครงการน้ำพระทัย พระราชทาน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ตามพระราชสาวนี ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ดำเนินงานมาเป็นปีที่ สิบห้า สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จึงถือโอกาสนี้ร่วมกับจังหวัดต่างๆ ทั่วทั้งประเทศรวม เจ็ดสิบหก จังหวัด จัดกิจกรรม โครงการน้ำพระทัย พระราชทาน เลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ตกงาน และผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน และกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม ในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งในครั้งนี้จังหวัดอ่างทอง ได้จัดกิจกรรมการเลี้ยงอาหารกลางวันพระราชทาน ตามโครงการน้ำพระทัย พระราชทาน แก่เด็กพิเศษ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง
สำหรับพวกเราศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทองวันนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นวันที่ที่โอกาสดีทั้งคณะนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็คณะคุณครูนะคะที่ทาง
ครับ ขอกราบเรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับประเพณีไทยแท้แต่โบราณ
สภาสังคมสงเคราะห์นะคะ ชมรมแม่ดีเด่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ใครมาถึงเรียนจานต้องต้อนรับ
อ่างทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนะคะ
ให้อยู่กินตามมีตามเกิด
ที่ได้นำอาหารมาเลี้ยง
ให้เคยเพลิดกายากว่าจะกลับ
เด็กๆ แล้วก็มีผู้ปกครองของพวกเรามาร่วมด้วยเนื่องจากว่าศูนย์การศึกษาพิเศษของเรานี้
ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน ทุกท่านเข้าไป
เวลามารับบริการนะคะก็จะมีผู้ปกครองมีนักเรียนนะคะ
โต๊ะอาหารเลยครับกราบเรียนเชิญ
เราจะเน้นบริการฟื้นฟูที่ผู้ปกครองเพื่อให้ลูกเพื่อให้ไปฟื้นฟูลูกต่อในที่บ้าน
กราบเรียนเชิญผู้ว่าราชการ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากที่ แบ่งปันน้ำใจนะคะ ที่กรุณามีจิตอันเป็นกุศลนะคะ แบ่งมาถึงพวกเราชาวศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็ลูกๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษและผู้ปกครองค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มี
ครับขนมที่ท่านนำมาอยู่ที่ไหนแจกเด็กๆด้วยครับ
ลูกเป็นคนพิการหรือเป็นเด็กพิการก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
ขนมที่มาแจกเด็ก
ในกระบวนการตอนนี้
เด็ก
คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกประเภทนี้ไม่ได้อยู่ตามลำพังในสังคม
ครับ ขนมกันมาแจกเด็กๆด้วยครับ
เรามีหน่วยงานองค์กรที่จะมาดูแลช่วยเหลือนะคะ
ขนม
อย่างในส่วนของศูนย์การศึกษาพิเศษเราก็จะเป็นหน่วยที่ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเตรียมความพร้อมเพื่อส่งต่อเพื่อ
ครับ ขนมของคุณแม่ตัวอย่างคุณแม่ระวีวรรณปริศนานามสกุล
เข้าสู่รับบริการในบริการที่เหมาะสมอย่างตัวอย่างของวันนี้นะคะทางสภาสังคมสงเคราะห์
แจกเลยครับแจกเลยครับแจกได้เลยครับสาธุ
นายกเหล่ากาชาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ไม่ได้
อ๋อมอบ มอบให้อ่า อ่าอ่า
ท่านก็มีน้ำใจมีความกรุณานะคะ
มอบให้ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ
ที่จะมาดูแลพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเรา
ประจำจังหวัดทองเจ้าหน้าที่มาเข้า
ยังอยู่ในใจของของคณะบุคคลที่อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเราเองนะคะในฐานะที่เป็นพ่อแม่ เราก็ต้องตั้งใจดูแลนะคะฟื้นฟูศึกษาหาความรู้เพื่อให้พร้อมสำหรับที่จะฟื้นฟูลูกหลานของเรา ให้เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นคนดีของสังคมในอนาคตค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน